นี่เดี๋ยวไปเทเลยนะครับ
กับกับพี่ทองแดงไปไปใส่ได้เลยครับ
ไป นาบุญกับปู่นะครับ
จัดการเขาหน่อย อะไรเอ่ย ความเหลืองป่ะเหลืองกันสาม
นำบุญกับปู่
เปิดนานไม่ได้ ตรงไหนมาแล้วเอาไหนเรา
ครับรอนี้นะครับ บรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับอย่างนี้ที่สำนักสงฆ์ปราสาททองคน บรรยากาศนะครับบรรยากาศให้ชม
หกนาทีเอา
เดี๋ยวผมยกเบ้ามา แล้วก็รับทองไปใส่ ครับผม
ตัวที่ไหนที่ใส่
ไม่เดี๋ยวผมมารับทองไปแล้วก็ใส่เบ้าแต่ก็จะยกเบ้า แล้วก็เหลือพอทีนี้ถ้าเหลือขึ้นไปเต็ม
ตอนนี้เหลือเวลาประมาณหกนาทีก็กล่าวคำถวาย พระพุทธรูป พระไตรจีวรพระทหาร เอ่อ ขอเชิญทุกท่านวันนโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสูปะ
อิมังสูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
ปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
ตะกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเช มะ
ปูเชมะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัฏเมตานัง
อาสวะ
อาสาวะ
ขยาวหัง
กัจจวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
สังขาตัง
สังขาตังโหตุ
โหตุ พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
สังฆทาน
สังฆทาน
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
จตุปัจจัยเครื่องของบริวาร
ปัจจุปัจจัย เครื่องของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ด้วยกายใจบริสุทธิ์ดี
ด้วยกายใจบริสุทธิ์ดี
ขอให้เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพาน
ขอเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัย แก่มรรคผลนิพพาน
ถ้ายังเวียนว่าย
ถ้ายังเวียนว่าย
หรือตายเกิดอยู่
หรือตายเกิดอยู่
ขอจะได้ประสบทุกข์
ก็จะได้ประสบ
และอย่าได้ประสบ
และจะได้ประสบ
กับคำว่าไม่มี
กับคำว่าไม่มี
ด้วยเดชแห่งบุญญาบารมี
ด้วยเดชแห่งปัญญาบารมี
ทำความดีไม่ลดละ
ทำความดีไม่ลดละ
ถูกทำนองคลองพระ
ถูกทำนองครองพระ
ขอให้ชนะ
ขอให้ชนะ
ศัตรูหมู่ภัยเวร
ศัตรูหมู่ภัยเวร
ขอให้สุขร่มเย็น
ขอให้สุขร่มเย็น
ใต้ร่มบารมี
ใต้ร่มบารมี
เกิดมาทุกๆที
เกิดมาทุกๆที
ขออย่ามีคู่แข่ง
ขออย่ามีคู่แข่ง
ขอบุญบารมีตกแต่ง
ขอบุญบารมีตกแต่ง
ให้เกิดมาเป็นยอดคน
เกิดมาเป็นยอด
ขอให้ได้สุขสามอย่างล้น
ขอให้สุขสามรองล้น
คือสุขในมนุษยโลก
คือสุขในมนุษยโลก
สุขในเทวโลก
โลก
สุขในพรหมโลก
ในพรหมโลก
ขอให้ได้สุขสามอย่างล้น
ขอให้ได้สุขสามอย่างล้น
จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ
จนตราบเท่า สู่ปฏิบัติเทิน
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
จะขออุทิศ
ขออุทิศ
บุญกุศลนี้ให้ถึงแด่
บุญกุศลนี้ ให้ถึงแด่
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงพี่ป้าน้าอา
ลุงพี่ป้าน้าอา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ทวยเทพเทวา
ทวยเทพเทวา
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรหม
สิบห้าชั้นดิน พระอินทร์พระพรหม
พระยมพระกาล
พระยมพระกา
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาป
เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระแม่คงูคา
่นาคราช
ปู่นาคราช
ท้าวนาคา
ท้าวนาคา
พ่อพระเนศวร
พ่อทะเลสวน
เทวา
เทวา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้
ที่อยู่ณสถานที่อย่างนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเทิน
แล้วก็ ลำดับต่อไปเดี๋ยวพระก็เอาถวาย คือทำพิธีเททองก่อนแล้วเพื่อถวายจตุปัจจัยพระจะได้พระก็จะได้ยถาทีเดียวตอนนี้ก็สิบโมงห้าสิบเจ็ดนาทีเหลืออีกสองนาที สำหรับท่านใดที่มี ทองหรือเงินที่จะมาใส่ในเศียรองค์พ่อพิฆเนศก็ นำมา ตรงนี้ได้นะมาตรงนี้ได้ได้เลย รับที่ได้ดินด้วย ที่ได้ดินด้วย อ่าทางนี้ทางนี้ต่อจากพระถือไปสินเออ แล้วมีก็ต่อ ไอ้ต่อตรงที่อะไรเป็นโยมผู้ชายรับต่อ ทางนี้ก็เออ
เล็กเล็กเล็กเกียร์นั่นน่ะจะเหยียบอ่ะ
ติดครับรถติดครับเออ เออมีถึงก็เทเลย เพื่อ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  แล้วมี ขนมปฏิกิริยาต่างเสียงให้บูชา อะไร อะไรที่จะมาเป็นทางไปเรื่อย ตามเกิดมานี้ ต้นต้น สาธุโมทนาบุญนะ ร่ำรวยมากนะ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ สาธุ วาตังวา วลีวาตังวาตังวาตังวาเอเอตปัจจยะอิมาตังสาธุโมทนาบุญชาติพุทโธ พัฒนาบุญด้วยจ้า
ไปไป อ่ะเอา
เอาโยม
เตนะมเตยะ สังฆเปเตนะพุทธังยะมรสายะเอวะสัพโรคังกัสสะปยเตนะสัพพเตนะพุทโธตรังปเตนังสังขโยตยันตปยปเตยะ เอวะสัพพะเตนะสุตปโรสังขยันตนะเตนะมเตนะสายายะ เอวะลาโสนมัตตยะลาโสตโรโตยมโตนะมาสังฆเตนะมเตนะสุติตปโรยันเตนะมรสายะเอวะสายะเอวะสายะเอวะสาวะ เอวะสังนมโตนะมโตปรังโสจะปัจเจกลันเยกลันเสเตตุนะมโตนะมากัสสะกยเตนะเอวะลาโตนะโมมังสังฆมโตเตเปเตนะเสเตระยเตระยตระเตโตนะมโตนะ เอวะโสปเจกโสภมโตทัพโรมโตธัมโมทัพโรธัมมัสสะโตยิติปิโสภควาจักรเชตาจาเอวะสดา ปฏิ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  ปฏิปฏิ วาจากรหิเตโตธัมโมสังฆปฏิปิหิเตกโสธัมโมนะมเตนะมเตนะสีเตกลยเตนะมเตนะมเตวะสามิระยะ เอวะปริกตยาเอวะติสิเตโตเตนะสังฆมเตนะเตนะ มาเดี๋ยวว่าจะให้มานี่ไปเลย
เป็นไรไปเลย
นี่ไปเลย
ไปเลยลูก รถห้อยไปเลย วางวางห้อยเลยห้อยเลย เอาไปเดินมาเดินมาดิเอาหมดแล้ว
เอาลงมาดิมันไม่นั่นก็ลงมาก่อนไอ้คนที่เปิดเตาได้อะ
ต่อด้วยบัตรหรือยัง
เต็มแล้วแปดสิบครับ
ที่เราได้หล่อเมื่อกี้คือ อันเล็กนี่คือ ยอดของเสดนะเรียกเพลิดของพระพิฆเนศ ส่วนที่เทตะกี้คือส่วนเศียร ส่วนสุดท้ายนี่จะเป็นส่วนองค์ขององค์พ่อพิฆเนศ อิสระวิสาติสะอิสัพพะมะตาอิติโกทิมะปโต อิติปิโสตเตนะโมพุทธัสสะกัมมะสาสังสากันหะเนหะติกมโต นะโมพุทธายะโอมพิเนสายะพุทธอิติอะมะมะภวาภควตีพิกเนสวน พุทโธคุเมนะพุทธราโภพุทธาสมาวิชาวิชาวิกะอุมานังนะโมพุทธนาเวทะเว นะโมพุทธายะชาติกาสะโอมิยะ พุทธมตการังอวิญญาณโอมทีปังทูปังพุทธังนะโมนมัสการังโอมพระพิฆเนศายะพิฆเนศายะโอมพระพิฆเนศายะพิฆเนศายะโอมพระพิฆเนศายะพิฆเนศายะอิอิอะอะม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 า มหาจตุรถีพิฆเนศวสอิมินาพุทโธติปิ ธัมโมติปิริสังโฆติปิริสุขะสุขะชัยยะชัยยะลาภะลาภะสัพพธัมมานังพุทโธสวัสดีมีชัยธัมโมสวัสดีมีชัยสังโฆสวัสดีมีชัยนะมามีมาจะมหาลาภาอิติพุทธะสุวรรณังวารัชตังวามณีวาธนังวาพิทังวาทั้งวาเอหิเอหิอัคคจายะอิติมิมานะมามิหัง นี้ตัวเทพเทวามาหลายมาประทานอำนวยอวยพรชัย พระนารายณ์ก็ดีนะที่พุทธมาในนามของปักษาเป็นนกเป็นปักษา ตลอดทั้งแม่รัศมีก็ดี มาในลักษณะเป็นปักษามาเวียนอวยชัยให้พรทักษิณาวัดอวยชัยให้พรและเป็นมณฑลพิธี เสริมโชคเสริมลาภเสริมหนาเสริมบารมี ของพระแม่พระนารายณ์ก็ดีมีที่ปีเดชปราบมารทั้งหลายทั้งปวงของแม่รัศมีก็ พัฒนาโชคดีมีลาภเจริญกิจหน้าที่การงานทุกสาขาวิชาชีพ
ท้องฟ้านะครับนกบินเต็มข้างบนพิธีนะครับ
ขณะที่รออยู่นี้ก็จะได้ถวาย จตุปัจจัย และน้ำ อะไรไวโอนะของอาจารย์สวง แก่พระเจ้านะเราจะได้ให้พรต่อไปเลย ผู้ใหญ่ วันนี้ ครับเราผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ตามตัวอีกทีหนึ่ง เอาทุกท่านก็โมทนาเลยนะยกมือโมทนาเลยหนึ่งสองสามสาธุเราว่าพระเจ้าบารมีเจ้าดีเลยที่ท่านดีตามรอยบาทพระเจ้าถวายพระไตรจีวรนี้เป็นสงฆ์เท่าบทพระหนึ่งองค์เสริมโชคเสริมลาภเสริมวัฒนาเสริมบารมี คนถวายสังฆทานไวโอก็ดีเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีแล้วก็เหลือกินเหลือใช้กินไม่ไหวใช้ไม่หมดโมทนาสาธุ
สาธุสาธ
ต่อไปท่านก็ตั้งใจรับพรรับพรสวดน้ำเลยจ้ะ
ุ ฮะ
ต่อไปพระเจ้าทั้งหลายตั้งใจรับพรจากพระเจ้านะ นิมนต์
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวั วัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยเสทิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเทวติสีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ต่อไปจะได้กราบพระคุณเจ้าจะได้ขึ้นไปแต่ทำพระทหารสืบต่อไป
ทุกท่านกราบลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นไปฉันพระทหารด้านบน หรือถ้าจะขึ้นไป ประเคนก็ทะลุก็เชิญได้นะว่าอีกว่ามันใช้เวลา นั่งทองสักพักนึงแหละ